หมายสำคัญของโยนาและวาระสุดท้าย เหตุใดการฟื้นคืนชีพจึงเป็นสัญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูคริสต์กำลังจะเสด็จกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน หมายสำคัญต่างๆรอบตัวเรากำลังทวีคูณเข้ามาบรรจบกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันกำลังเตือนเราถึงข้อเท็จจริงเหล่านั้น และนั่นหมายความว่าเราใกล้จะถูกรับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั่วนิรันดร์ภายในพริบตาเดียว หลายครั้งเราคาดหวังว่าพาดหัวข่าวที่น่ากลัวทั้งหลายเกี่ยวกับแผ่นดินไหว โรคระบาด โลกาภิวัตน์ และข่าวลือเรื่องสงคราม และสัญญาณทั้งหลายในคำพยากรณ์จะทำให้ผู้คนเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริง และหันไปหาพระเยซูเพื่อรับความรอด แต่ผมไม่แน่ใจว่าคำพยากรณ์หรือสัญญาณที่น่าทึ่งและความมหัศจรรย์เช่นนั้นจะเรียกผู้ที่ไม่เชื่อในโลกนี้ได้หรือไม่ พระเยซูเองเมื่อครั้งพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ทรงกล่าวถึง หมายสำคัญแห่งวาระสิ้นยุค ที่ชัดเจนว่าจะเป็นเหมือนฝุ่นที่ขมุกขมัวสำหรับผู้ไม่เชื่อ เช่นเดียวกับผู้นำศาสนาในสมัยของพระองค์ที่ไม่เชื่อแม้จะพบพระองค์หน้าต่อหน้า พวกฟาริสีและซาดูสีในสมัยนั้นท้าทายพระองค์ กดดันพระองค์ให้พิสูจน์ตนเองต่อพวกเขา ในมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 1-4 พวกฟาริสีกับพวกซาดูสีมาทดลองพระองค์ โดยขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เห็น พระองค์จึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า พอตกเย็นท่านทั้งหลายพูดว่าอากาศจะปลอดโปร่งเพราะท้องฟ้าสีแดง พอรุ่งเช้าพวกท่านก็พูดว่าวันนี้จะมีพายุฝนเพราะท้องฟ้าสีแดงและมืดครึ้ม ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังรู้จักสังเกตและเข้าใจ แต่หมายสำคัญแห่งกาลเวลานี้พวกท่านกลับไม่เข้าใจ คนในยุคชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าชอบแสวงหาหมายสำคัญ แต่จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขาทั้งหลาย เว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาห์เท่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากพวกเขา พระเยซูตรัสกับผู้นำศาสนาที่เหยียดหยามพระองค์และไร้ศรัทธาพวกนี้ว่า เราจะไม่แสดงหมายสำคัญใดๆแก่เจ้าอีกต่อไป เว้นแต่สัญญาณสุดท้ายที่เราจะให้ ซึ่งพวกท่านจะรับมันไว้หรือไม่ก็ได้ นั่นคือหมายสำคัญของผู้เผยพระวจนะโยนา พระองค์รู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะเชื่อตั้งแต่แรก พระองค์ทรงทราบด้วยว่าพวกเขาจะปิดตาต่อสัญญาณสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ คือการสิ้นพระชนม์เพราะบาปของโลก การที่พระองค์ถูกฝังในอุโมงค์เป็นเวลา3 วัน แล้วฟื้นคืนพระชนม์อีกครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับที่โยนาที่ถูกกลืนเข้าไปในท้องปลา และถูกคายออกในอีก3 วันต่อมา พระเยซูเองก็จะถูกความตายกลืนกินเข้าไปฉันนั้น แต่ความตายนั้นก็ไม่อาจรั้งพระองค์ไว้ได้ หลังจากผ่านเวลาไป3 วัน พระองค์ได้เสด็จออกจากอุโมงค์นั้น และมีชีวิตอยู่เป็นนิรันดร์ พวกฟาริสีและสะดูสีทูลขอหมายสำคัญอันน่าทึ่งบนท้องฟ้าจากพระองค์ แต่นั่นก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างแต่อย่างใด พระเยซูทรงสามารถเขียนตัวอักษรบนท้องฟ้าสูงครึ่งไมล์ว่า พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พวกเขาก็จะเพิกเฉย หรืออธิบายออกไปว่า มันเป็นงานของปีศาจ พวกเขาคงพูดไปแล้ว พวกเขาเป็นพวกหัวแข็งและใจแข็งกระด้าง จนปฏิเสธที่จะเชื่อ กล่าวอีกนัยหนึ่ง หมายสำคัญและการอัศจรรย์จะไม่ตัดทอนลงเมื่อมีคนหันมาหาพระเยซูคริสต์ แม้ว่าเราจะเห็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จเป็นจริงเกิดขึ้นรอบตัวเราอย่างชัดเจนก็ตาม ต้องเป็นการกระทำตามน้ำพระทัย ต้องใช้หัวใจตัดสิน ความจริงก็คือ หมายสำคัญและการอัศจรรย์10 ล้านอย่างในคริสตจักรทุกวันนี้ ไม่ได้ทำให้โลกหันกลับมาหาพระคริสต์ ในระดับที่เล็กกว่านั้น คุณอาจเคยคิดกับตัวเองว่า ถ้าฉันสามารถทำปาฏิหาริย์ต่อหน้าเพื่อนๆของฉันได้ พวกเขาจะประทับใจมาก จนพวกเขาจะกลับใจมาเป็นคริสเตียน ไม่ ไม่เลย พวกเขาอาจจะไม่กลับใจเลย คุณคือปาฏิหาริย์ เมื่อบุคคลมีศรัทธาอย่างแท้จริงในพระเยซูคริสต์ ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดและองค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นเป็นเพราะเขาหรือเธอ ก้าวไปอีกขั้นของศรัทธาและตัดสินใจยื่นมือไปหาพระเจ้า และสิ่งที่พวกเขาจะพบอยู่เสมอ ก็คือว่าพระองค์ได้ทรงยื่นมือเข้ามาหาพวกเขาเรียบร้อยแล้ว พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า คุณต้องการหมายสำคัญหรือ นี่คือหมายสำคัญของเรา เราจะตายบนไม้กางเขนเพื่อบาปของโลก เราจะถูกฝังในอุโมงค์ฝังศพ และเราจะฟื้นขึ้นจากความตายในอีก3 วันต่อมา ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราอาจหวังหรือเชื่อ ปาฏิหาริย์ที่น่าทึ่ง หรือคำพยากรณ์ที่สัมฤทธิ์ผลบางอย่าง จะไม่มีวันโน้มน้าวให้บางคนยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์ ลองคิดดูสิ พระเยซูทรงปลุกลาซารัสให้เป็นขึ้นจากตาย และทุกคนรู้เรื่องนี้ และเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พวกเขาเริ่มวางแผนที่จะฆ่าพระเยซู และลาซารัสเพื่อลบล้างหลักฐาน ดูยอห์นบทที่ 12 ข้อ 9 ถึง 11 ลาซารัสผู้น่าสงสาร มันก็แย่พอที่เขาจะต้องตายครั้งเดียวไม่ใช่หรือ และพวกนั้นต้องการที่จะฆ่าเขา ทำไม เพราะลาซารัสเป็นปาฏิหาริย์ที่มีชีวิต และยังมีลมหายใจ การทรงสถิตอยู่ของพระองค์ เป็นพยานถึงฤทธานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า และเชื่อไหม คุณก็เป็นชายที่มหัศจรรย์ หรือหญิงที่เป็นปาฏิหาริย์ที่มีชีวิต และยังมีลมหายใจ หากคุณบอกคนอื่นว่า พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปลี่ยนแปลงคุณอย่างไร คุณเป็นตัวแทนที่ทรงพลังของพระเยซูคริสต์ ดังนั้น จงตื่นขึ้นในตอนเช้าด้วยความตั้งใจว่า พระเจ้าจะช่วยคุณ คุณจะเป็นตัวแทนของพระองค์ ข้อความสำหรับโลกที่หลงหาย แล้วข้อความของเราที่มีต่อโลกที่หลงหายเมื่อเราพบตัวเองในยุคสุดท้ายคืออะไร นี่คือวิธีที่อาจารย์เปาโลสรุปข้อความและวิธีการของเขาใน1โครินธ์ 2 พี่น้องที่รัก เมื่อข้าพเจ้ามาหาท่านครั้งแรก ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้คำพูดที่สูงส่งและความคิดที่ล้ำเลิศในการบอกข่าวสารของพระเจ้าแก่ท่าน เพราะข้าพเจ้าตัดสินใจจดจ่ออยู่กับพระเยซูคริสต์และการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเท่านั้น ข้าพเจ้ามาหาท่านด้วยความอ่อนแอ ขี้อาย และตัวสั่น ข้อความและคำเทศนาของข้าพเจ้าก็ชัดเจนมาก ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้คำพูดที่ฉลาดและโน้มน้าวใจ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงฤทธิ์ในหมู่พวกท่าน ข้าพเจ้าทำเช่นนี้เพื่อท่านจะวางใจในฤทธิเดชของพระเจ้ามากกว่าสติปัญญาของมนุษย์ 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 1-5 วิธีการของอาจารย์เปาโลคือเพียงแค่ประกาศข่าวประเสริฐและเล่าว่าพระกิตติคุณคืออะไร ว่าเราทุกคนเป็นคนบาปและถูกแยกออกมาจากพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงรักโลกมากถึงขนาดส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ชดใช้ความผิดบาปของเรา และทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากตาย นั่นคือพระกิตติคุณ อย่ารู้สึกแย่กับมัน อย่าเพิ่มเติมอะไรอีก และอย่าปัดเนื้อหาเหล่านี้ทิ้งไป คุณเพียงแค่ประกาศออกไป และดูว่าพระเจ้าจะทำอะไรต่อจากนั้น และนั่นคือข้อความของเราถึงวัฒนธรรมนี้ และโลกของเราในช่วงเวลาที่อันตรายนี้ พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขน และฟื้นคืนพระชนอีกครั้ง นั่นคือหมายสำคัญของโยนา และยังคงเป็นหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเราจำเป็นต้องประกาศในขณะที่เรายังมีเวลาและโอกาสเหลืออยู่ จงทำให้นาทีที่เหลืออยู่มีค่า มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจในปี 2011 ชื่อ Source Code เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีความสามารถในการก้าวข้ามไปสู่ตัวตนของอีกคนหนึ่งในช่วง 8 นาทีสุดท้ายของชีวิต มีช่วงหนึ่งที่เขาถามผู้หญิงคนหนึ่งว่า คุณจะทำอย่างไรหากนี่คือนาทีสุดท้ายของชีวิตคุณ และเธอตอบว่า ฉันจะทำให้นาทีเหล่านั้นมีคุณค่า นั่นคือสิ่งที่คุณและผมต้องทำตอนนี้ พวกเราไม่มีใครรู้ว่าเราเหลือเวลาบนโลกอีกเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น 8 นาที 8 วัน 8 เดือน 8 ปี หรือ 80 ปี แต่เรารู้เรื่องนี้ชัดเจนว่าชีวิตนิรันดร์สามารถอยู่กับเราได้ในทันที เกิดขึ้นได้ผ่านการเสด็จมาของพระเจ้า หรือเกิดขึ้นได้เมื่อสิ้นชีวิต นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องเตรียมพร้อม และพร้อมที่จะพบองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา เพราะคุณไม่รู้ว่าจุดจบจะมาถึงเมื่อใด อาจไม่ใช่จุดจบของโลก แต่อาจเป็นจุดจบของโลกของคุณ เวลาที่ใช้ไปแล้วไม่สามารถรีไซเคิลได้ มันเหมือนกับเหรียญเมื่อคุณใช้จ่ายไปแล้ว คุณจะไม่สามารถใช้มันได้อีก มันได้จากไปแล้ว ในความหมายที่กว้างกว่านั้นมาก พระเจ้าประทานชีวิตหลายปีแก่คุณ ซึ่งเป็นของขวัญล้ำค่าอย่างไม่มีสิ้นสุด ในแต่ละวันเราได้รับชั่วโมงและนาทีจำนวนมากฝากเข้าบัญชีของเรา เพื่อใช้หรือละเลย อาจารย์เปาโลบอกเราว่าจะใช้เวลาเหล่านั้นอย่างไร เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 15 ถึง 17 เพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดี อย่าเหมือนคนไร้ปัญญา แต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย เพราะเหตุนี้อย่าเป็นคนโง่เขลา แต่จงเข้าใจว่าอะไรคือพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในไม่ช้าวันนั้นจะมาถึง ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เมื่อเราอยู่ในนาทีสุดท้ายของชีวิต เราต้องใช้เวลาเหล่านั้นให้ดีที่สุด แปลและเรียบเรียงจากบทความของอาจารย์เกรก รอรี
อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ